เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาสายขนาดนี้เลยเหรอ ทั้งๆที่วันนี้มีเรียนเช้า แต่กลับมาสายงั้นเหรอ
ที่ฉันมาสายนะเพราะรถติดไงล่ะ
เป็นอย่างนั้นเองเหรอ เฮ้ยช่างเถอะ
แล้วมีอะไรงั้นเหรอ
วันนี้มีวิชาประกอบคอม เรามาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะเสร็จก่อนกัน
มาสิ ที่ฉันต้องชนะแน่นอน
ตี
โอม
ตี
โอม
เอ้ยเก่งเหมือนกันนี่หว่า
แน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยอยากเข้าห้องน้ำว่ะไปห้องน้ำดีกว่าไหม
ไปเฮ้ยไปดิ ก็อยากไปพอดีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ อยากไปห้องน้ำแบบเฟี้ยวๆว่ะ
อ๋อเดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปด้วย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย